อันนี้ครูจะบอกให้นะคะว่าจริงๆทุกคนนะคะที่ทำธุรกิจทุกธุรกิจเหมือนตัวครูเองดีกว่าเริ่มต้นเลยนะคะก่อนที่ครูออกจะไปทำทุกอย่างตั้งแต่เด็กๆเลยครูไม่มีความมั่นใจเลยครูเป็นคนที่ขี้กลัว วันที่ครูไปทำงานครั้งแรกอะค่ะ ครูนอนร้องไห้ทุกวันครูนอนร้องไห้ทุกวันนะคะเพราะครูกลัวครูกลัวที่ต้องเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้มีปัญหาใดๆที่เข้ามาในชีวิตครูครูกลัวมันมากแต่ครูไม่รู้จะทำยังไงเพราะถ้าถอยหลังก็คือไม่มีจะกินนะคะกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ไม่มีเงินเลี้ยงเราแต่เราก็ต้องออกมาหากินรู้ไหมเราเจอโลกภายนอกเราก็เหมือนคนอื่นแหละค่ะมีคนมาทำให้เรากระทบกระทั่งจิตใจทำให้เราแบบไม่มีความสุขมีคนมาว่าเราในสิ่งที่เราทำว่าอันนี้มันไม่ควรทำอันนี้คือทำแล้วผิดถูกไหมคะทุกคนทำด้วยความกลัวนะคะ แต่เราต้องกล้าผ่านความกลัวนั้นให้ได้ไหมคะถ้าเรากล้าผ่านความกลัวไม่ได้เราก็ต้องกลับไปจนเหมือนเดิมกลับไปเต้นของเงินเขากินเหมือนเดิม กลับไปเป็นคนเดิมที่ไร้ซึ่งประสิทธิภาพนะคะ ครูก็เลยกำจัดความกลัวด้วยอะไรด้วยการเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะเดินไปพร้อมทั้งที่กลัวนั่นแหละครูจำความรู้สึกวันหนึ่งได้ว่าที่ครูไปบ้านญาติครูเนาะ แล้วญาติครูอ่ะเขาก็เรียกครูกินข้าวนะไม่ใช่ไม่เรียกนะแต่ครูอายแล้วครูไม่กล้ากินข้าวเขาต่อหน้าครูหิวจนร้องไห้หิวจนท้องบิดท้องไส้เลยนะแบบทรมานมากครูรู้สึกว่าความอายมันไม่มีอะไรดีเลยทำไมครูไม่เดินไปกินทั้งๆที่เขาก็เรียก นะคะเพราะเราอายที่เขาจะเรียกเราไปกินเราอายเราก็เลยไม่กินนะคะเห็นไหมคะว่าความอายความกลัวความไม่มั่นใจมันทำให้เรามีแต่ความอดอยากมีแต่ความหิวโหยมีแต่ความน่าสงสารนะคะ ความไม่มั่นใจ นะคะมันไม่มีค่ามันไม่มีอะไรดีเลย วันที่ครูออกมาขายของนะคะเหมือนที่ครูออกมาขายประกัน คุณรู้ไหมทุกวันที่ครูไปเจอคนปฏิเสธคุณทุกวันทุกวัน ไปบ้านนี้คนก็รังเกียจไปบ้านนี้คนก็ไม่อยากคุยด้วยไปบ้านนี้มีแต่เพื่อนมาไม่อยากจะพูดคุยกับเรา เรารู้สึกท้อแท้มากว่าทำยังไงถึงขายได้ทำยังไงถึงคนจะซื้อเราได้พอครูมาเข้าใจนะคะว่าเราจะไม่ไปตื้อไปง้อใครแล้วแต่สิ่งที่เราจะให้เขาคือประโยชน์ นะคะสิ่งที่เขาซื้อเราเขาจะได้ประโยชน์อะไรสิ่งที่เขาได้จากเราไปมันจะมีประโยชน์อะไรพอเราพูดว่าเราให้ประโยชน์อะไรเขาเราจะไม่รู้สึกว่าเราไปร้องขอไปง้อเขาอีกเลยนะคะ และเราไปแค่แนะนำตัวนะคะไปแนะนำตัวว่าเราทำอะไรก็เหมือนที่ครูบอกว่าพวกคุณออกมาทำ TikTok กันเนี่ยหรือมาทำช่อง Facebook กันเนี่ยช่องเพจกันเนี่ยคุณแค่มาแนะนำตัว ว่าคุณเป็นใครคุณทำอาชีพอะไรแล้วทำไมคนต้องอยากรู้จักคุณพอคุณมาแนะนำตัวแล้วเขารู้ว่าคุณทำอาชีพอะไรแม้กระทั่งคุณขายอะไรเขาจะซื้อคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องไปร้องขอแต่ถ้าคุณไม่ออกมาแนะนำตัว ใครจะรู้ว่าคุณเป็นใคร และใครจะไปรู้คุณทำอาชีพอะไรและใครจะไปรู้คุณมีความสามารถอะไรถูกไหมคะแล้วคุณก็บอกว่าคุณขายของไม่ได้ ไม่มีใครซื้อของคุณเศรษฐกิจไม่ดีไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ ถ้าคุณมีตัวตนนะคะคุณจะขายของได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เพราะทุกคนอยากซื้อคนดังคนอยากซื้อคนที่มีตัวตนนะคะความไม่มั่นใจ มันไม่มีเรื่องดีเลย แล้วครูบอกให้นะถ้าเธอไม่มั่นใจมากๆกลัวมากๆนะ บางคนเนี่ยจะออกมาไลฟ์กลัวนะครูเคยเจอคนบางคนจะออกมาไลฟ์แล้วบอกว่ากลัวกลัวกระทั่งร้องไห้ ร้องก็ร้องไปสิถูกไหมร้องก็ร้องไปสิแล้วจะเป็นยังไงคะร้องเสร็จแล้วก็ออกมาพูดถูกไหมคะบางคนเอาง่ายๆนะ วันที่คุณกลัวคุณเคยเห็นไหมทำไมคนที่มันเมาแล้วมันขาดสติอะ ทำไมมันไม่กลัวอะไรเลยกินเหล้าเข้าไปแล้วเมาแล้วก็ ขาดสติว่าสิ่งที่ทำไปอะทำอะไรไปไม่รู้เลยทำไมถึงมีความกล้าขนาดนั้นทำไมคนที่มันโมโหอะมากๆทำไมมันถึงฆ่าคนได้ทำไมมันไม่กลัวติดคุกอะ ความกลัว มันจะมีขีดหนึ่งว่าทำไมเราถึงต้องกล้า เพราะอะไรเราต้องการอยู่รอดถูกไหม คุณกลัวมากเลยที่คนมาทำร้ายคุณแต่วันนี้ถ้าคุณไม่ต่อสู้เขาก็จะทำร้ายคุณอีกคุณเลยต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ลุกขึ้นมากล้าเพื่อไม่ให้ใครทำร้ายคุณ คุณต้องจำความรู้สึกนี้ให้ได้ว่าทำยังไงให้เรากลับมาเป็นคนกล้า ทำยังไงให้เรากลับมาเป็นคนกล้า กลัวอะไรคะ ครูให้คิดเลยว่าการที่ไม่มีจะกินน่ากลัวกว่า นะคะการที่ไม่มีจะกินน่ากลัวกว่าการไม่มีงานทำน่ากลัวกว่านะคะการไม่มีงานทำ มันไม่ทำให้เราไม่มีเงิน นะคะการที่เราไม่กล้าออกมาพบปะผู้คน มาพูดคุยกับผู้คนนะคะทำให้เราไม่มีทางมีเงินได้คุณรู้ไหมคนจะรวยได้มันต้องรู้จักคนเยอะขนาดไหนเขาเรียกคนที่รู้จักคนมากมายเป็น connection ของเขา รู้ไหมคนนั้นก็คือ connection ของเขาคนนี้ก็คือ connection ของเขานะคะมันเลยทำให้เขาอ่ะมีคนที่จะมาอุดหนุนเขามาช่วยเหลือเขาเยอะในธุรกิจของเขานะคะการที่คุณไม่มีเพื่อนเลยนะคะการที่คุณไม่มีคนรู้จักเลยแล้วคุณบอกคุณอยากจะขายของได้คุณอยากจะมีงานเยอะๆมันเป็นไปไม่ได้ค่ะมันเป็นไปไม่ได้นะคะเราต้องออกมาพบปะผู้คนแล้วโลกใบนี้ตอนนี้มันง่ายมากเลยโดยที่คุณน่ะไม่ต้องออกจากบ้านเลยแค่คุณเปิดไลฟ์มาเนี่ยเห็นไหมคะวันนี้คุณเปิดไลฟ์แป๊บเดียวมีคนเข้ามา10คนแล้วคุณต้องออกไปเจอถ้าคุณสมัยก่อนโลกของคุณที่เป็นออฟไลน์เหมือนครูอ่ะคุณรู้ไหมกว่าคุณจะได้เจอคน10คนเนี่ย คุณจะต้องเดินไปบ้านคน10หลังอ่ะ แล้วคุณจะคิดดูบ้านคน10หลังอ่ะบางทีบ้านไปเดินไม่ได้นะต้องขับรถไปอ่ะกว่าคุณจะได้เจอคน12คนในไลฟ์เนี่ยมันใช้เวลาขนาดไหนแต่วันนี้แค่เปิดไลฟ์ขึ้นมาเนี่ยคุณได้เจอกันแล้วนะคะได้เห็นกันแล้วว่าครูเป็นใครนะคะหน้าตาเป็นยังไงครูเอ๋หน้าตาเป็นยังไงครูเอ๋ทำเรื่องลายมือถูกไหมคะ พอเขาฟังเราเขาเข้ามาในไลฟ์เขาไม่รู้จักเราเขาจะไปดูคลิปเราย้อนหลังทั้งหมด ไปดูคลิปย้อนหลังว่าเราเป็นใครทำอะไรนะคะเขาอยากรู้จักเราเขาก็ไปส่องดูใช่ไหมคะอันนี้ก็คือความมั่นใจที่เราคิดว่าเลยว่าความกลัวไม่เกิดประโยชน์อันใดแล้วทุกคนบนโลกใบนี้ก่อนที่เขาจะสำเร็จเขาก็แค่ก้าวผ่านความกลัว นะคะทุกคนต้องก้าวผ่านความกลัวหมดเลยน้อยคนในโลกนี้เลยนะคะที่มีความมั่นใจแบบล้านกับล้านให้ทำอะไรก็ทำน้อยมากนะคะ มีน้อยคนมากที่เป็นคนแบบนี้ที่สั่งอะไรให้ทำก็ทำเลยมีแต่คนบอกว่ากลัวไม่มั่นใจทำไม่ได้ทำแล้วจะเป็นยังไงบางคนกลัวพ่อว่ากลัวแม่ว่ากลัวผัวว่ากลัวคนดูถูกกลัวจำไว้นะคะใครจะดูถูกคุณก็ช่าง ใครจะไม่ให้กำลังใจคุณก็ช่างแต่คุณคนนั้นเป็นคนที่ต้องให้กำลังใจตัวเอง และคุณคนนั้นคือคนที่ไม่ยอมดูถูกตัวเองเลยนะคะอันนี้บอกเลยว่าใครที่ยังดูถูกตัวเองใครที่ยังลดคุณค่าตัวเองใครที่ยังไม่ศรัทธาตัวเอง นะคะคุณไม่มีทางสำเร็จ คุณไม่มีทางสำเร็จนะคะคุณจะสำเร็จได้ต้องคุณรักคุณเชื่อคุณศรัทธานะคะในตัวเองอย่างมาก คุณจะเป็นคนที่มั่นใจทำอะไรก็โชคดีนะคะ เส้นขีดถึงใจถึงสมองอายุระหว่างกลางเขาเรียกว่าอะไร เส้นขีดใจถึงสมองนะคะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวก่อนนะคะตอนนี้ครูกำลังไลฟ์อันนี้เรื่องนี้อยู่นะคะอ่ะนะคะอันนี้คือความมั่นใจโอเคไหมคะ ว่าความมั่นใจของเราเกิดจากตัวเรานะคะพลังงานของเรา สร้างจากตัวเรานะคะไม่ต้องไปรอความมั่นใจรอคำอะไรนะปลอบใจการให้กำลังใจจากใครนะคะเราต้องให้จากตัวเราเองทั้งนั้นนะคะเกิดขึ้นจากตัวเราเองทั้งนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นจากตัวเรานะคะสำเร็จจากตัวเราจากมือของเราจากปากของเราจากหัวใจของเรา มันไม่มีทางเกิดขึ้นจากคนอื่นได้เลย มันเกิดขึ้นจากตัวเราทั้งนั้นค่ะ นะคะ โอเคนะคะ อันนี้เข้าใจไหมคะ <laughs> เข้าใจจริงนะ <laughs> มันปลดล็อกไหมความมั่นใจอยากรู้ว่าอันนี้มันปลดล็อกความมั่นใจได้ไหม เพราะครูบอกก่อนว่าครูเป็นมนุษย์ที่ ก้าวผ่านจุดนี้มานานแล้วนะคะก้าวผ่านจุดนี้มานานแล้วครูไม่เคยกลัวอะไรมานานแล้วเพราะว่าตอนที่ครูกลัวตอนนั้นครูยังเด็กอยู่